จากปากมดดำ พิ้งกี้ชีวิตน่าสงสารอยู่ทาวน์เฮาส์เก่าๆจริงไหม เงินหายไปไหน สืบเนื่องจากเพจ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D โพสต์ภาพบ้านอ้างว่าเป็นบ้านของนางเอกสาว พิ้งกี้สาวิกา ผู้ต้องหาคดี Forex 3D ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำตอนนี้อยู่ พร้อมทิ้งท้ายข้อความชวนคิดด้วยประโยคที่ว่าบางทีคุณพิ้งกี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย หรือภาระเยอะก็ได้ แต่ก็ยังไม่มีลูกสักคน แม่ก็ไม่ได้มีอาการป่วยอะไรที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ จะมีก็แต่คุณพ่อที่มีอาการป่วยอยู่ แล้วเงินหายไปไหน ล่าสุดมดดำคชาภาได้เปิดใจ พูดถึงเรื่องข้างต้น ผ่านรายการแฉเทปวันที่ 17 ตุลาคม 2565 บอกว่า ตั้งแต่พิ้งกี้ทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ 7 ขวบถึงปัจจุบันทำงานมาได้กี่บาทค่าตัวกี่บาทก็โอนให้คุณแม่หมดเลย พิ้งกี้เคยบอกตนว่าถ้าวันไหนลูกค้าแม่ให้ไลฟ์ขายของหนูขอกินเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมแม่ช่วยหนูได้ไหมถ้าวันไหนลูกค้าของแม่หนูมาขอแบ่งของลูกค้าแม่ที่ออกรายการไปได้ไหมหนูจะได้มีเงินฉันก็ถามว่าเงินหายไปไหนหมดนางก็ไม่บอกสำหรับประเด็นเรื่องบ้านที่ถูกแชร์ชีวิตน่าสงสารอยู่ทาวน์เฮาส์เก่าๆไม่มีเพชรพลอยไม่มีรถหรูและไม่เคยมีรายการไหนไปเปิดบ้านพิ้งกี้เลยซึ่งมาซื้อก่อนจะเป็นนางเอกช่อง7แต่เป็นนางเอกแล้วแต่ก่อนเล่นละครเต็มที่ได้ 20,000 บาทบ้านหลังนี้ชั้นล่างทำแผ่นโรตีขายทำเองซื้อแผ่นนวดแป้งมาเองชั้น2ทำเป็นห้องไลฟ์ขายของข้อสงสัยว่าทำไมเงินไม่เหลือเลยมดดำเองก็ยังสงสัยเงินทนายยังไม่มีเงินพิ้งกี้ทั้งหมดอยู่ที่แม่พิ้งกี้ได้เงินจากแม่วันละ 1,500 ถึง 2,000 บาทนางถึงชอบเงินสดไง